สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ SharkGamer Thailand นะครับ วันนี้จะมาเล่น อี พี ที่สิบกันนะครับ มาดูครับว่าจะเป็นไง โห อี พี อี พี ที่เก้านี่ก็เดือดมากเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูฝากกลับไปดู อี พี ที่เก้าด้วยนะครับ ต้องใช้กุญแจดอกนี้ เราไปประกอบกุญแจมาแล้ว ตามเมื่อกี้เจอตุ๊กตาปีศาจ ตอนนี้จะเจออะไร เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อย่านะ อีธาน เอามาออกไป อย่า เฮ้ย โหขาหืมมึงยังเดินไหวอีกเหรออีธาน อย่าอย่ามันเข้ามาไอ้เชี่ยมันต้องลูกซองมันต้องลูกซองจังหวะนี้ลูกซองลูกซอง ลูกซองครับอยู่ไหน มันอยู่ไหน โอ้โห ขาเป็นไงบ้างอีธาน เออขึ้นไปข้างบนก่อน เผื่อมีของให้เก็บ อยู่ที่สูงจะปลอดภัยกว่า เมื่อกี้มากระทันหันมากเลยนะครับ เดินเสียงมันอยู่แถวนี้ นั่นไง เรามีระเบิดอยู่อันนึง เดี๋ยวมันมาค่อยยิง ครับ เดินเสียงมันอยู่ข้างนอกอยู่แถวหน้าบ้าน ถ้ายิงจากตรงนี้ได้ปะเนี่ย ไปเร็วขึ้นไป เราต้องมีกระสุนเยอะกว่านี้ถึงจะฆ่ามันได้ เตรียมกระสุน มีกระสุนน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะครับ อืม ไหนมันอยู่ไหนยืนยิงมา ยืนยิงแม่งตั้งแต่ตรงเนี้ยแหละ อะไร เฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว ผมแม่งมาโคตรโหดอ่ะผมแม่งมาโหดมาก มันมาโหดมาก มันมาโหดมากมาโหดมาก ไหนมันอยู่ไหนละ เราต้องยิงมันแถวเนี้ยแหละ ให้มันให้มันมา ถ้าโดนทีนี่อาจตายได้เลยนะครับ เราต้องระมัดระวังให้ดีโอ้ยมันกระโดดขึ้นมา มา โดดมานี่อะไรเอาเอ้ย โดนไปที อีธานเลือด อีธานครับ ไม่ได้ครับเลย มา อันนี้อะไรเนี่ย ขาให้หมด ต้องใช้ระเบิดละ อยู่ไหนวะ เหมือนมันอยู่ข้างบนอะ เนี่ยเหมือนมันอยู่แถวเนี้ยอยู่ข้างบนอะ เฮ้ยนี่ไง อือหือโดนไปสิ เฮ้ยมีไอ้นี่ไหมเออมี เฮ้ยมันมามันมา มันเข้ามาได้ไหมโอ้โหโดนไปสิตอกย้ำตอกตอกย้ำ ตอกย้ำ อือหือมาแล้วมันมาแล้วมันโหด เฮ้ยโอ้โหโดน เฮ้ย โดนเล่ามาว่ะ โหอะไรมันจะโหดปานนี้ เฮ้ย ไม่ได้ละอย่ารอช้า รีบไปที่ปลอดภัยก่อน หืม ขอเพิ่มเลือดสักหน่อย โหเสียงมันเงียบไปแล้ว หรือว่ามันนอนแล้ววะ มันอยู่ไหนเฮ้ยนี่มันอยู่แถวนี้ละ มันอยู่แถวนี้ละ เฮ้ยใช้สไนบ้างดีกว่ามา อือหือ เพลินแล้วทีนี้เมื่อกี้เสียงมันอยู่แถวนี้นี่ ไปต้องลงไปหามันอีก ไปเร็วอีธาน เดี๋ยวมันอยู่แถวนี้แหละ เฮ้ย ตรงนี้ก็มีคน เฮ้ยอย่าเพิ่งไปจัดการตัวข้างนอกก่อน ค่อยจัดการตัวข้างใน โอ้ยแม่งมาแล้ว โอ้แม่งมาแล้ว โอ้โห เกือบแล้วไหมล่ะ มา อือหือโดนไปสิ กูหัวโดน อือหือ โดนไปทีนึง ตัวเยอะไอตัวใหญ่อยู่ข้างนอก มีทางขึ้นไหม ต่อไปเผชิญอย่างเดียวอ่ะ มีระเบิดอะไรอีกไหม ไม่มีละมามีแต่กระสุน อะไร อะไร มาสิ มีทางขึ้นวะ ไปไหน เฮ้ยกระสุนหมด มาใช้สไนด์ หายไปไหนวะ หายไปไหน เอ้าตายแล้วเหรอ โหให้ช็อตไปที ผมกว่าจะฆ่าได้ มา ดีนะมีกระสุนสไนอยู่ แถวนี้มีอะไรให้เก็บไหม โหเจองานหนักอยู่นะอีธาน ไปต่อครับ ทางนี้มันต้องมีอะไรสักอย่าง เหมือนทางเก่าเลยเนาะ แต่เป็นประตูเปิดมาเลยนะ มันคงไม่มีเท่านี้หรอก มันจะเป็นตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ก็ที่เดิมนี่ ไอ้ตรงนี้ตรงที่เราเปิดมา ใช่ เอาเดินตรงไปฝั่งนู้น เร็วอีทัน อย่ารอช้า นี่ไงมันต้องมีสักทางละ มันปกคลุมด้วยสาร คล้ายเปียกอะไรวะ ปกคลุมด้วยสารพิษเหรอ ถึงไปไม่ได้ ดูเห็นน้ำเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับ โอ้อันนี้อะไรเนี่ย อ่างเก็บน้ำ ถ้าไปอ่างเก็บน้ำไม่ได้ เราสงสัยเราต้องอ้อม อ้อมไปทางไหนได้ล่ะ นี่ทางเดิมนี่ ใช่ ไม่น่ามีอะไร เร็ว งานนี้เราต้องอ้อมนะอีธาน ไปดูหลังบ้านมีอะไร อยู่ข้างหลังบ้านนี่ใช่ไหม อืมเศษเหล็ก มีประตู คุณใช้สิ่งนั้นที่นี่ไม่ได้ อ๋อ เราต้องไปหาอะไรมาขันตรงนี้เหรอ มันมีบันไดขึ้นไปด้วย ตรงทางเนี้ยแหละ มันเหมือนรูปร่างอะไรสักอย่าง ไม่ได้ อืม ไม่น่ามีแล้วล่ะ เดินถอยกลับไป เราต้องไปหาของ มันต้องมีอะไรสักอย่าง บาดแผลสาหัสผมคงอยู่ได้อีกไม่นาน ผมได้ยินเสียงพวกมันเดินไปมาด้านนอก ผมมันแทบไม่สะทก สะทกสะท้านตอนผมยิง ผมรู้สึกว่าพวกมันกำลังล้อเลียนกับผมอยู่ พวกมันไม่ใช่หมาป่า แต่ผมก็จะไม่ยอมหมอบเหมือนหมาหรอกนะ ถ้าผมไปให้ถึงถังน้ำ เฮ้ยกระหันน้ำเก่าเมื่อไหร่ ผมก็จะหยุดพวกมันได้ ผม ผมปกป้องคุณได้นะ ใกล้มากแล้ว บาจริง ผมหนาวจัง ขา ขาก็ไม่ยอมขยับ ผมขอโทษจริงๆนะ ลุยชา ได้โปรดยกโทษให้ผมด้วย ไปที่ อะไรอะไปที่กังหันน้ำเก่าเหรอ กังหันน้ำเก่า แล้วจะปลอดภัย แต่กูฆ่าไปแล้วอะดิ <laughs> ในกระหันน้ำ ก็ทางเนี้ยแหละ แต่มันแค่มีอะไรให้เราหยิบ เฮ้ย เดี๋ยวเอาไปเอา เฮ้ย เรายังไม่ได้ไปเสียบแท่นบูชาเลยนี่ ขอไปเสียบแท่นบูชาแป๊บนึงนะครับ เออ นี่เราเก็บนี้มาแล้วเสียบไปก่อน มาเลยสองอัน เฮ้ย ขอซื้อของด้วย
Shall I choose something
นะ จะให้ฉันเลือกของให้ไหมล่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูเลือกเอง <laughs> เอาให้หมด เอาให้หมด มา
Have a wonderful adventure.
ผจญภัยให้สนุกล่ะ มันแน่นอนอยู่แล้ว ดุ๊ก มาเดี๋ยวทีนี้ไปเก็บตรงนี้กัน อืม ต้องเดินอ้อมเปล่าวะ เพราะมันก็ไม่น่าเหลือของแล้ว มันจะจะเดินวนมาเก็บตรงเนี้ย นี่ไง ใช่เลย เดินอ้อมนิดนึง มันต้องอ้อมนิดนึง มา เราว่าใช่ ตรงนั้นแหละ ไปเร็ว เวลาไม่คอยท่า ออกมาก่อน อืมแม่งล็อกว่ะ มันล็อกอ่ะ มันมีแต่ทางเนี้ย ทางนี้ก็น่าจะปิดอีกมั้งเนี่ย แล้วตรงนี้ล็อก มันจะมีทางไปไหม ออกตามหาเส้นทาง มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ ใช่ไหม แต่มันไม่มีทางไหนเชื่อมเลยดูดิ ไม่มีเลยเนี่ย หรือว่าเรามาผิด โอ้ไม่ ข้าต้องวิ่งกลับไป มันต้องเป็นทางเส้นนั้นแหละ มันต้องอยู่ตรงนี้ นี่ไง ทางที่เราเปิดไม่ได้ โอ้แค่เดินมาตรงนี้ก็จบแล้วนะ อ้าวโอ้ต้องเป็นรูปเหล็ก มา เออ กระสุนระเบิดเฮ้ยเจ๋งว่ะกระสุนระเบิด เฮ้ย มันมีแค่เนี้ยนะ จี เอ็ม เจ็ดเก้า โหเจ๋งอ่ะ มาแล้ว ได้ปืนระเบิดแล้ว เอ๊ะแต่มันต้องมีอะไรสักอย่างดิ นี่ไขควง กระโดดไปไม่ได้ พังได้ไหม เป็นกระสุนอีก อ๋อนี่ไงการหั่นน้ำ อ๋อเก็บไปแล้วถือว่าเราเก็บของไปแล้ว อาวุธกัน เป็นอาวุธ ไม่น่ามีอะไรตรงนี้ ไปปลดล็อกตรงนี้ เฮ้ยปลดล็อกไม่ได้ด้วย เป็นไร เราต้องเช็คของว่ะ ตรงนี้เราเช็คแล้ว เราต้องเช็คให้หมด มันอยู่ไหนเอ่ย ไปทางนี้ไปได้ไหมที่จริงทางนี้น่าไปได้นะ คิดว่ามันจะอยู่ในนี้เนี่ย ไม่เจอ ลองดูแถวนี้ดีๆ ไม่มีนะครับ ไม่ได้ปืนระเบิดมา แต่ในนี้ก็น่าสงสัย เราประมาทอะไรไปหรือเปล่า ไม่มีนะครับ กังหันน้ำ กังหันน้ำเก่า อ๋อมันก็จะให้เราเอาปืนเนี่ยมาฆ่าไก่นี่อะดิ อ๋อมันก็จะให้เอาปืนนี้มาฆ่ากับไอหมาป่า อ๋อ เฮ้ยใช่จริงด้วยมา เราเก็บปืนนี้มายิงไอ้นี่นี่เอง เจอแล้ว ไปต่อสิครับ โอ้อาจจะนานไปหน่อยครับเมื่อกี้หาทาง โอ้แล้วเหลือแล้วเหลือดอดเดียวด้วยโอ้ มา ปืนระเบิดหมดละเอามาเพื่อยิงยิงผ่านทางไม่ได้จะมายิงสัตว์ประหลาดเลย มันมีหมูป่า เก็บเนื้อหน่อยครับโอ้ย ขอเก็บเนื้อหมูป่าหน่อยครับ ไปขี้เก็บวิ่งไล่ว่ะมาดูทางต่อเลย เอาเฮ้ยหมูมันชนกูอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย หืม หืมตายสักทีมา เก็บเนื้อเดี๋ยวไปให้ดุก ไปทางไหนต่อ มันต้องมีอะไรสักอย่างสิ นี่ต้องเป็น อะไรสักอย่าง อืม อันนี้เหมือนอยู่ในห้องดุกเลย เงี้ยการหันน้ำเก่า เข้าไปข้างใน เฮ้ย ผมว่าเดี๋ยวจะได้เจอบอสแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอจบ part เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมา save กันก่อน เดี๋ยวไว้เจอ อี พี ต่อไปนะครับ อี พี ที่สิบเอ็ดนะครับ เตรียมรอได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะลงติดกันครับ โหแต่ถือว่าภาคนี้มันมากเลยครับ มันตั้งแต่เจอไอ้ หมาป่า หมาป่าครึ่งมนุษย์แล้วครับ